สวัสดีครับพบก,กับผมไปตองแห้งภายหลังจากสัปดาห์ที่มีความผันผวนปลีป่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับเริ่มต้นจากรัฐภารัฐบาลพักเพื่อไทยเกิดอาการใจฝ่อใจมฮดนะไม่กล้าลงมติรับร่างแก้ไขรัฐนูนมาตรา2องก้ร่3วันที่3ทั้งที่ได้เปรียบสารรัฐนูนทุกประตูนะรกระแสะสังคมก็เชียร์กันอื่นคนึงแต่กลับถอยเสียได้นะฮะ พอพยายามจะลงมติแก้เกี้ยวไม่รับร่างไม่รับคําสั่งของสารรัฐนูลก็แพ้ไปด้วยมติบุตรวิต318ขาดอีก4เสียงเท่านั้นซึ่งจะไปโทษใครไม่ได้เพราพรรคเพื่อไทยเองก็ขาดประชุมไปตั้ง16คนหลังจากนั้นรัฐบาลก็ดูเหมือนจะโดนลายวันจากองค์กรอิสระเริ่มต้นด้วยคุณยงยุทวิชัยดิตรัฐตดีมหาไทยถูกปปชชี้มูลว่า มีความผิดกรณีที่ดินอันพายตามมาด้วยคุณทักษิณถูกอายการสูงสุดสั่งฟ้องร่วมกับผู้บริหารธนาคารกรุงไทยจากกรณีปล่อยกู้ให้กฤษดามหานครหมื่นกว่าล้านบาทท้ายที่สุดผู้ตรวการแผ่นดินก็ออกมาจี้ว่านายกรัฐมนตรีทำผิดประมวลจริยธรรมที่แต่งตั้งคุณนาลินีทวีสินและก็คุณนัทวุฒิาสเกือมันดูเหมือนจะเป็นกระแสการเมืองแต่ผมคิดว่า เราก็ต้องมาแยกแยกกันเป็นกรณีกรณีไปยังมีเหตุผลนะครับกรณีคุณทักษิณเนี่ยในเบื้องต้นก็เป็นเรื่องดีที่เราจะได้เห็นว่าอายการสูงสุดมีความเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ทำตามใบสั่งของใครเพราะก็ยังสั่งฟ้องคุณทักษิณ ส่วนในเรื่องคดีความเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่จะทําให้กระจ่างกันถ้าการพิจารณาเนี่ยนะฮะเป็นไปอย่างเที่ยงธรรมฟังน้ําหนักเหตุผลของทั้งสองฝ่ายเนื่องจากว่าปัญหาของการปล่อยผู้ธนาคารกรุงไทยในช่วงดังกล่าวมันมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพักกลที่วิพากวิจยัยกันทั้งเยอะกระทั่งคุณสนธิลิมทองคุณเองนะ,ะก็ถูกศาลตัดสินจำคุก85ปีมาแล้ว เพราะฉะนั the public, so ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะสารกันให้กระจ่างเพียงแต่ว่าการที่ทําตามสํานวนของคอตสอเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าและการที่เป็นศาลเดียวนะฮะในคุอขณะที่คุณสนธิริมทมพุณก็ขึ้นศาลปกติสามศาลแต่อันนี้เป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้น้รงต่าหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นศาลชั้นเดียวมันจะมีปัญหาอะไรไหมเราก็ต้องติดตามดูกันในตรงนี้แต่แน่นอนถ้ามันมีหลักฐานพยานชัดเจนว่าคุณทักษิณ ไปสั่งการธนาคารกรุงไทยให้ช่วยกลุมอิสรามหานครทั้งที่ไม่ควรจะได้กู้อันนั้นคุณทักษิณก็ต้องยอมรับผิดนะครับประชาชนก็ต้องยอมรับว่าอันนั้นคุณทักษิณผิดซึ่งเราก็ต้องติดตามดูคดีกันต่อไปนะไม่ต้องตีโพยตีพายเพียงแต่ว่าการพิจารณาเนี่ยมันควรจะเป็นไปอยยังตรงไปตรงมาแล้วก็เที่ยงธรรมเพราะว่าปัญหาของการใช้คำนวณสำนวนอคอตสอเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่านี่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ กรณีของคุณยังยุทธกับที่อันพายเนี่ยนะครับมันสืบทอดจากนิยายเรื่องยาวก็คือเรื่องของคุณเสนอก,กับที่ดินของคุณยายเนื่องอขอลําดับสั้นๆว่าคุณยายเนื่อมยกที่ดินให้วัดนะฮะวัดไม่อยากได้ที่ดินวัดก็ขอให้รัมตีมหาไทยตอนนั้นก็คือคุณเสนอเริ่มตีช่วยทําหน้าที่ดูแลกรมที่ดินนะฮะ,ะสั่งให้วัดเนี่ยไม่รับที่ดิน ขนาที่ก็มีข้อตัวแย้งว่าที่ดินนั้นมันเป็นที่ธรณีสงไปแล้วคุณเสนอสั่งไม่ได้อันนี้เป็นข้อโตวแย้งทางกฎหมายนะฮะถูกผิดยังไม่มีใครตัดสินเลยนะเพียงแต่ว่าในความไม่เหมาะสมก็คือว่าที่ถูกวิาพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองก็คือว่าพอคุณเสนอสั่งไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะที่ดินเนี่ยก็ทางวัดก็ไปยกให้มูลนิธที่มหามกุฒราเวียไลเป็นผู้จัดการมระะดกนะะแล้วมูลนิธที่มหามกุฒเนี่ย ก็มาขายที่ดินเปิดประมูลขายที่ดินแล้วคุณเสนอได้ไปบริษัทอันไายมีผู้อุบลบันเทียนทองกับคุณวิทยาเทียนทองเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งเราก็คงพูดได้ว่าเป็นของคุณเสนอนั่นแหละนี่คือความไม่เหมาะสมทางการเมืองแล้วก็ถูกโจมตีในเวลาต่อมาถึงที่จริงถ้าพูดถึงว่าถ้ามันผิดคนที่ผิดกับคุณเสนอก็คือมูลนิธมหาบุกดแลวเบียาลัยแต่เราไมาค่ค่อยสังคมไม่ค่อยพูดถึงประเด็นนี้กัน ถัดมาปัญหาก็คือว่าคดีผู้เสนอ,อเองหาที่หลงไม่ได้ไม่ได้มีการวินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิดเพราะว่าปปชมายื่นฟ้องเรื่องนี้ในปี2553ปรากฏว่าศาลวินิจฉัยว่าขาดอายุความเพราะปปชไม่นําตัวคุณเสนอ,อไปในวันที่ส่งฟ้องก็เป็นที่ประหลาดใจวิพากษิจาร์กันอยู่ว่าปปชเสอบตกกฎหมายมาหรือ,อยังไรถึงไม่เอาตัวคุณเสนอ,อไปสุดท้ายเราก็เลยไม่รู้ว่าคุณเสนอ,อผิดหรือไม่ผิด แต่ประเด็นที่มันมาลงที่คุณยงยุทธนะฮะก็คือคุณยงยุทธเนี่ยไม่ทําตามความเห็นของปรศาจิกาที่ให้เพิกถอนที่ดินทั้งหมดกลับไปเป็นที่ธรณีสงนะฮะเนื่องจากว่ามันมีข้อโต้แย้งกันอยู่ว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยนะ,ะมันก็มีส่วนหนึ่งมันขายไปสนามกอมให้คุณทักษิณอีกส่วนหนึ่งเป็นเป็นขายให้บ้านชาวบ้านเมื่อขายไปแล้วไม่ทักถอนกลับไปเป็นที่ธรณีสง์แน่นอนนะฮะ ผู้ซื้อต่อโดยสุจริตเนี่ยไปไล่เบี้ยเอาได้แต่มันก็จะเกิดความเดือดร้อนว่าแต่ไล่เบี้ยไม่ได้แล้วจะทําอย่างไรก็มีคนไปร้องคุณยงยุทธร้องกระทรวงมหาดไทยคุณยงยุทธก็เซ็นคําสั่งไม่ให้กลับไปเป็นที่ธรณีสงตรงนี้คือตรงที่คุณยงยุทธจะต้องไปต่อสู้ว่าถูกหรือผิดซึ่งเราผมก็ไม่ตัดสินว่าคุณยงยุทธไม่ผิดผมคิดว่าคุณยงยุทธเนี่ยจะต้องต่อสู้ตรงนี้ว่าผิดไม่ผิดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วก็จะกระทบกระเทือนต่อตํอตาแหน่งรลฐมติแน่นอนถึงแม้ว่าจะพููดดว่่่าอยาแหนงไ้ เพราะว่ามันก็จะมีผลต่อเนื่องมาว่าการสั่งการเรื่องที่ดินอันภายต่อไปจะเป็นอย่างไรครับการที่พูดตรวจการแผ่นดินนะฮะมาชี้ว่าการแต่งตั้งคุณนัทวุฒิคุณเนรนีขัดต่อประมวลจรยิยธรรมเป็นเรื่องที่ห้ามาก แล้วก็มันขัดต่อหลักการการปกครองหลักการของระบบประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นความผิดของผูง้บริหารตำแหน่งทางการเมืองมันมีวปกันสามระดับนะครับระดับที่หนึ่งก็คือผิดกฎหมายผิดกฎหมายอาญาแล้วถูกสารตัดสินลงโทษจำคุกไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฐานชั่วิตที่ขึ้นศาลของผูง้บริหารตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ หรือว่าจะเป็นสารอาญาปกติทั่วไปก็แล้วแต่อันนั้นคือความผิดกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็คือความผิดต่อตาแหน่งหน้าที่เช่นมายึดเหมนที่ทรัพย์สินโดนตัดสิทธิ์นะฮะให้ดํารงตาแหน่งห้าปีอะไรต่างอันนี้เราเรียกว่าความผิดตำแหน่งหน้าที่อันที่ส,สนนา,า,ามค,นน 3, คือความผิดทางจริยธรรมทําตัวไม่เหมาะสมแต่ไม่ได้อยู่ในขายอะไรต่างๆที่ว่างมานะฮะอันนี้เราอาจจะเรียกว่าโลภกับวัชชะ เป็นสิ่งที่ผู้คนตำหนิติเตียนหนังสือพิมพ์วิาพากษ์วิจารณ์ฝ่ายคา้านเอาพิจาไณาไว้วางใจเป็นเรื่องทางการเมืองเป็นเรื่องทางสังคมซึ่งโอเคละมันอาจจะมีหลักอยู่ยกตัวอ,อย่างในต่างประเทศรัฐมนตรีอังกฤษผู้หญิงสามีไปเกี่ยวพันกับก,บการช่อโกงรัฐมนตรีนั้นลากออกอันนั้นคือการรับผิดชอบทางจริยธรรมแต่ ไม่ได้มีบทบัญญัติทางกฎหมายอะไรเลยที่จะไปบอกว่าคุณจะต้องไปถอดถอนเขานะไปอะไรเขาน้นเนี่ยไม่มีเราเนี่ยกลับไปมีผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งมาตั้งตัวเป็นผู้ตรวจการสิทธธรรมและจริยธรรมแล้วก็มาออกกฎชี้นู่นชีน้นี่ผมถามว่ามันเป็นไปได้อย่างไรผมไม่ได้บอกว่าคุณนัทวุฒิคุณนฤิณณนีเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะดำรง,งตำแหน่ง ในความเห็นผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการแต่งตังคุณนรินีถ้าคุณนรินีมีความผัวพันกับผู้นําเผด็จการเนี่ยรัฐบาลประชาธิปไต,ตยเนี่ยก็ไม่ควรจะตั้งคุณรนรินีมันมันเสื่อมเสียนี่ผมยืนยันมาตั้งแต่ต้นแต่คุณนัทวุฒิผมไม่มีปัญหาคนเรามันมีการต่อสู้นะคุณจะโดนข้อหาโดนอะไรต่างๆนักการเมือ,มอมงต้องโดนข้อหามินประมาดโดนข้อหาแหล่งเป็นผู้นำม็อบคนที่เป็นนักต่อสู้เนี่ยมันต้องโดนข้อหาพวกนี้อยู่แล้วแต่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความคิดเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันเป็นความคิดหลากหลายในสังคมเอาละพวกสลิมเสื้อเหลืองอาจจะบอกว่าคุณนัทวุฒิไม่เหมาะสมทางจริยธรรมเป็นผู้นําเผ่าบ้านเผ่าเมืองเสื้อแดงก็จะบอกว่านี่ก็คือ,อผู้นําในการต่อสู้ของพวกเราผมถามว่าจริยธรรมแบบนี้เนี่ยมีใครมาตั้งตัวเป็นผู้ตัดสินได้ไหมไม่ได้นะครับ คนสามคนจะมาตั้งตนเป็นผู้วิเศษแล้วมาชี้ว่าตัวเองเป็นผู้ตัดสินจริงแลวทาแบบนี้ไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องทางการเมืองเป็นเรื่องทางการเมืองโดยแท้ถ้าคุณไม่ชอบใจคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปฝ่ายค้านอภิปรายไว้ใจได้ไหมได้ได้ครับทําได้ด้วยแล้วก็อยู่ที่ประชาชนจะฟังนั้นหนักเป็นเรื่องของกระแสสังคมเป็นเรื่องของการตัดสินนแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะมีคนสามคนมาตั้งตนเป็นองค์กรอิสระ แล้วก็มาตัดสินชี้ขาดเขาก็จะไปส่งชื่อให้รัฐสภาถอดถอนผมว่ามันประหลาดนี่คือความผิดเพี้ยนที่มาจากรัฐธรรมนูญ2550นะฮะและความจริงก็ผิดต่อเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญ2540ในบางส่วนด้วยเพราะผูต้ตรวจการแผ่นดินที่เรามีเนี่ยเราควรจะมีไว้เพื่อดูแลประชาชนในแง่ที่ถูกอำนาจรัฐราชการหลังแกนะฮะอย่างเช่นไปตรวจสอบเรื่องที่ดินวังน้ําเขียวว่าเออประชาชนได้รับความเป็นธรรมไหมไปตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่อง อันนั้นมันเป็นหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะไม่ใช่ไม่ตั้งตัวเรื่องมาตรวจสอบเรื่องจริยะทําซึ่งเป็นเรื่องที่สังคมเขาจะตัดสินเองนะฮะว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะแล้วก็จะตัดสินในการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าวิใจัยในการวิพากษ์วิจารณ์ติชินนินทานผิดไม่ผิดเดี๋ยวสังคมก็จะตัดสินเอง ครับผมเห็นว่าคุณทักษิณคุณยังยุทธจะผิดไม่ผิดเป็นเรื่องกฎหมายที่ชัดเจนว่ากันไปตามพยานหลักฐานไม่ต้องไปปกป้องกันนะครับแต่กรณีของคุณนัทวุฒิคุณเนรนีผมว่านี่เป็นเรื่องทางการเมืองทุกคนมีความเห็นได้ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่ความเหมาะสมไม่เหมาะสมนะฮะไม่ใช่เรื่องที่จะเอาองค์กรใดมาตัดสินครับขอฝากไว้อย่างนี้นะครับสวัสดีครับ